ทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น Spiderman My Smaller List นะครับอืมตอนนี้ผมอ,อยู่ในตึกเอาไ้เจอวีอืมโอเค นี่ไงแจ็คพอตของไมซ์โมเลสโกไปเลยไปตตีีตีตีแล้วก็ตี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 แล้วก็ตีอย่างนั้นนะครับตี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  ตีตีตีแล้วก็เตะตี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 เตะเตะอืมเตะสวยเตะสวยมากเลยอมีมีมี spectacular spectacular spider-man flop. flip flop whoa whoa flip flop whoa whoa flip -flop. flip flop Ooh. wait computer check kick kick

ผมไม่ต้องการฟลิปฟล็อปแล้ว เย้วู้ฮู้ฮึอ้าววู้โอเคโอเคผมว่ามันมีสกินให้เลือก นี่การ์ตูนโฮเมดอะไรก็ตามงั้นนะ่ะคลาสสิกอันนี้เป็นคลาสสิกอัพทาวน์แล้วก็มีอะไรทั้งนั้นท่้งมาเถอะท่้งมาเถอคะอครับเชนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไป Whoops, we can now be bye. -bye.